สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานจะแนะนำการสมัครเพเซอร์ก่อนกดซื้อสินค้า เพื่อสะสม MP อย่างถูกต้องค่ะ ให้ท่านกดเข้าแอป moomall เมื่อท่านกดเข้าแอป moomall ท่านต้องกรอกเบอร์โทรศัพท์ของท่าน หลังจากนั้นกด Request OTP รหัส OTP จะถูกส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์ของท่าน ให้ท่านกรอกรหัส OTP 6 หลักที่ท่านได้รับ และกด Sign up หรือลงทะเบียน เมื่อท่านเข้าสู่หน้าแอปพลิเคชัน moomall ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก่อนซื้อสินค้า ท่านจะต้องไปที่ด้านล่างตรงกลางรูปวัว หรือสมาชิกทั่วไปในภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Member นะคะ เลื่อนลงมาจะเจอคำว่า Apply Now ในกล่องสีขาว ให้ท่านกด Apply Now เพื่อสมัคร Pacer ค่ะ กดยืนยันการสมัครเป็น Pacer ค่ะ เมื่อท่านกดยืนยันการสมัคร Pacer แล้ว หน้าสมาชิกทั่วไปรูปวัวของท่าน จะขึ้นเป็นตารางลักษณะดังนี้ค่ะ เมื่อท่านมีตารางดังนี้แล้ว นั่นแปลว่าท่านได้สมัคร Pacer ของ moomall เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่ท่านสมัคร Pacer แล้ว ท่านสามารถเลือกซื้อสินค้า ที่ท่านต้องการ กดยืนยัน และเลือกวิธีชำระเงินที่ท่านสะดวกได้เลยค่ะ ทีมงานขอย้ำเตือนประเด็นสำคัญอีกครั้ง ก่อนที่ท่านจะเริ่มกดสั่งซื้อสินค้า ขอให้ท่านไปที่รูปวัวด้านล่างตรงกลาง เพื่อกด Apply Now สมัคร Pacer นะคะ เท่านี้ท่านก็จะสามารถสะสม MP ซื้อสินค้าอย่างที่ท่านต้องการได้แล้วค่ะ